ตรวจสอบประกันรายได้เกษตรกรปี หกสามทับหกสี่ งวดที่ เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านค่ะ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ กรมการค้าภายในเผยแพร่ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่าง ราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่ เก้า คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี หกสามทับหกสี่ งวดที่ เก้า ดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี หกสามทับหกสี่ งวดที่ เก้า สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ แปดจุดเจ็ดสอง บาท ข้อที่สองนะคะ การชดเชยส่วนต่างเมื่อคำนวณส่วนต่างจากราคาเป้าหมายกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ตามข้อ หนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในครั้งนี้สูงกว่าราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ แปดจุดห้าศูนย์ บาท จึงไม่มีการชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรนะคะ ก็ขอขอบคุณข่าวที่มาจากกรมการค้าภายในนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ